คือมันก็ต้องสกปรกอยู่แล้วใช่ไหมคะ อย่างแรกที่อยากให้มอช่วยกันเยอะๆเลยก็คือรณรงค์ให้เด็กอะมีจิตสำนึกเอง เพราะคนทิ้งมันก็เด็กเป็นซะส่วนใหญ่อะค่ะทำยังไงก็ได้ที่แบบให้เด็ก เลิกทิ้งขยะกันดีกว่า คืออย่างน้อยๆก็มีถังขยะเพิ่มขึ้นมาอะอำนวยความสะดวกให้เต็มที่แล้วอะให้แบบว่าให้เขาทิ้งได้ถึงที่อะก็น่าจะเป็นวิธีง่ายๆอีกทางหนึ่งนะคะ
คือว่านักศึกษาไม่มีความเป็นระเบียบว่ามองไปทางไหนเหมือนมอไม่สะอาดสกปรกไปหมดเลยอะค่ะ คิดว่าถังขยะน้อยเกินไปเพราะมองไปตรงไหนอะรู้สึกว่าถังขยะมีอยู่แค่บางจุดแบบนักศึกษาส่วนมากก็เลยเลือกทิ้งไม่เป็นที่อะค่ะ ก็แบบมันแบบเหมือนมักง่ายค่ะแบบเออทิ้งเนี้ยแหละเรารีบขึ้นเรียนก็อยากจะบอกว่าเพื่อนๆก็อยากให้ช่วยแบบเออมอของเราเราเรียนเองเราก็อยากรักษาความสะอาดของมอให้แบบน่าเรียนคนอื่นเข้ามาก็จะได้ดูแบบเฮ้ยมอนี้สะอาด